เสื้อคอลเลกชันพิเศษ Valor PX Collab F Knight ที่มาในธีมลิงอวกาศ หรือ Space F สุดพรีเมียม โดยคอนเซปต์ของลายเสื้อจะพูดถึงมิติอวกาศหรือ Space Domain มิติการรบซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่สามารถเสริมศักยภาพมิติด้านการรบอื่นได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งนี้ครับคำว่าอวกาศอาจเป็นการอุปมาสะท้อนถึงความสุด ความล้ำ ความก้าวหน้า ความขั้นสูง หรือว่าจะส่อไปทางความหลุดโลกสุดรั่ว มั่วบ้าก็ได้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือคอนเซปต์นี้เนี่ยต้องการสื่อสารถึง Empower ที่ย้ำว่าแม้แต่ลิงเองเนี่ยถ้าพัฒนาได้ถูกช่องก็อาจจะได้ท่องอวกาศ เปรียบเสมือนว่าทุกคนก็สามารถไปสู่ระดับ Advance ได้หมด โดยมีให้เลือกจับจองด้วยกันถึง 3 เวอร์ชั่น เอาใจ F Team แบบสุดลิ่มทิ่มประตู หากใครสนใจเสื้อคอลเลกชัน Space F ร้าน Valor Tactical มีจำหน่ายเรียบร้อยทุกช่องทางในราคา 550 บาทครับ พิเศษครับ ซื้อวันนี้รับฟรีสติกเกอร์สุดตึงจาก F Knight ด้วยครับ ถูกใจก็จัดประหยัดทำไม รีบจับจองก่อนใครก่อนสินค้าจะหมดนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ APE Talk EP นี้เราจะมาพูดถึงกองทัพม้าที่เป็นดั่งทูตสวรรค์แห่งสงคราม เป็นเหล่าอัศวินที่สร้างตำนานแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ และเป็นหนึ่งใน Protector ที่ปกป้องยุโรปให้รอดพ้นจากการคุกคามของมหาอำนาจชาวเติร์กจักรวรรดิออตโตมันในยุคนั้น พวกเขาคือ Winged Hussar Winged Hussar คืออะไร Winged Hussar คือหน่วยทหารม้าหนักหรือว่า Heavy Cavalry ของเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย ก่อตั้งขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 16 เดิมทีพวกเขาเป็นทหารม้าเบาในแบบของ Balkan style ภายหลังได้พัฒนาขึ้นให้เป็น Heavy Cavalry หรือว่าทหารม้าหนักเต็มรูปแบบ มีการติดตั้งเกราะแบบ full plate หรือว่าเกราะเหล็กแบบเต็มตัวจัดหนักจัดเต็มเลย มีระบบอาวุธมากมาย มีทั้งหอกยาวหรือว่า lance มีทั้งดาบ มีทั้งปืนคาบศิลา ตัวหอกยาวของเขายาวมากครับ หอกยาว 4 เมตรอ่ะสองหอกต่อกันก็ได้กองไฟของหลวงปู่เข็มแล้ว ยาวจริงๆ แต่ที่สำคัญที่สุดครับ อัตลักษณ์ของ Winged Hussar ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของพวกเขาก็คือปีกครับ ใช่ครับทหารม้าฟังไม่ผิดทหารม้ามีปีก ไอ้ตรงปีกเนี่ยบางครั้งเขาก็ติดตั้งไว้ที่หลังเสื้อเกราะ บางครั้งก็ติดตั้งไว้ที่อานม้าทำจากโครงไม้ครับ แล้วก็ใช้ขนนกอินทรีมาประดับโคตรเท่ นี่คือความโดดเด่นของเหล่าทูตสวรรค์สงคราม Winged Hussar Winged Hussar ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาครับ ไม่ได้มีเพียงแค่ปีกสวยเกราะเท่ แต่ tactics ที่เขาใช้ก็ถือว่าสุดจัดในยุคเลย พวกเขาคือทัพม้าที่มีความเชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ที่เรียกว่า Shock Tactics ซึ่งเป็นการโจมตีอย่างรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาด ก็เป็นคุณลักษณะของทหารม้านั่นแหละครับ จุดแข็งของเขาคือการโจมตีด้วยหอกยาว หรือว่า lance charge การชาร์จด้วย lance เนี่ยโหดมากมากับโมเมนตัมของม้าทั้งตัวประกอบกับ เหล็กทั้งดุ้นและก็มีหอกยาว 4 เมตร อะไรที่ไปขวางอยู่คงกระจุยเป็นเศษเนื้อแน่นอน การโจมตีด้วย Lance Charge หรือว่าการโจมตีด้วยหอกยาวของ Winged Hussar ทำให้เขาสามารถโจมตีจากระยะที่ ไกลกว่าเพราะหอกยาวเนาะแล้วก็สามารถแหวกศัตรูทำลาย formation ทำลายรูปขบวนของคู่สงครามที่กำลังต่อสู้กันอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ประการต่อไปครับ Winged Hussar ใช้การโจมตีแบบเป็น ระลอกคลื่นอย่างต่อเนื่อง โจมตีเป็น wave ครับระลอกแรกซัดไปตึ้งระลอก2ซัดตามปึ้งปึ้งปึ้ง โจมตีต่อเนื่องเป็นระลอกระลอกระลอกไประลอกแรกหากโจมตีเสร็จแล้วตัว lance หรือตัวหอกยาวนั้นชำรุดหอกหักหอกหักจริงๆอ่ะไม่ใช่คำด่าเขาก็มีอาวุธรองสวิชจากหอกมาสู่การใช้ดาบแล้วก็บางจังหวะก็สามารถใช้ปืนพกสั้นที่เป็นปืนคาบศิลาในยุคนั้นนี่คือ ความต่อเนื่องในการใช้อาวุธแล้วก็ความต่อเนื่องในการโจมตีในรูปขบวนของ ระลอกคลื่นทำให้เขาทำลายกองกำลังของศัตรูได้อย่างราบคาบนี่คือความโหดนี่คือความสุดเจ๋งของพวกเขาเลยแล้วจุดแข็งของเขาอีกประการหนึ่ง เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงมากครับตัวม้าที่เขาใช้เป็นม้าที่คัดมาอย่างดีเป็นม้าพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็วิ่งได้อย่างรวดเร็วทำให้การเคลื่อนที่ในระยะไกลมาสู่ระยะที่ใกล้เข้ามาเนี่ยใช้คำว่าไม่ทันตั้งตัวมาดูผลงานของ Winged Hussar ในสมรภูมิบ้างครับ เขาสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ไว้หลายต่อหลายครั้งอันดับแรกเลยขอหยิบยกสมรภูมิเคอร์โชมในปี 1605 เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างทัพของเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียกับสวีเดนทางฝั่งโปแลนด์มีอยู่ 1,000 Winged Hussar ส่วนสวีเดนมีกองกำลังอยู่ 11,000 11 เท่าครับกองกำลังแตกต่างกัน 11 เท่าแต่ก็อย่างที่บอกครับการโจมตีเป็นระลอกคลื่นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงทัพม้าทูตสวรรค์ Winged Hussar สามารถทำให้แนวรบของ สวีเดนแตกกระจายและก็จบศึกนั้นภายในเพียงแค่ 20 นาทีสมรภูมิเคอร์โชมเนี่ยถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในการรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของยุโรปเลย1 ต่อ 11อ่ะเราก็ชนะได้ภายใน 20 นาทีโอ้อย่างกันนิยายแต่เกิดขึ้นจริงไปแล้วครับสมรภูมิต่อมาครับเป็นศึกที่โคทีนในปี 1621 สงครามครั้งนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียกับทางฝั่งออตโตมันแน่นอนครับกองทัพเติร์กออตโตมันมีกำลังที่เหนือกว่าแบบทุ่มๆเลยแต่ก็เพราะ Winged Hussar เช่นเดิมที่เผชิญหน้าแล้วก็หาจังหวะ counter attack โจมตีทำลายรูปขบวนต่างๆของกองทัพเติร์กได้จนสุดท้ายครับไม่มีผลแพ้ชนะเกิดการเจรจาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อัศวินม้าติดปีก Winged Hussar ได้ปกป้องอธิปไตยของโปแลนด์ไว้ได้อีกหนึ่งตัวอย่างละกัน สมรภูมิที่เวียนนาปี 1683 และนี่คือ สมรภูมิที่ Winged Hussar ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกเลยครับ กองทัพออตโตมันนับแสนกำลังจะยึดกรุงเวียนนาสำเร็จละดำเนินการยุทธวิธีล้อมเมืองไว้ละ อันนี้ไม่ใช่พระเอกขี่ม้าขาวครับ เป็นพระเอกขี่ม้าสวมเกราะเหล็กติดปีก การปรากฏตัวของทัพม้าสวมเกราะติดปีกนำโดยกษัตริย์โปแลนด์ในยุคนั้นก็คือคิงแจนโซบิสกี้พร้อมกับทัพ Winged Hussar ได้ทำการโจมตีสวนกลับขนาดใหญ่ พวกเขาเปิดฉากบุกเข้าทำลายกองทัพของชาวเติร์กจักรวรรดิออตโตมันจนแตกพ่าย และนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หยุดการรุกรานยุโรปของมหาอำนาจในยุคนั้นก็คือออตโตมัน การขยายอำนาจของชาวเติร์กสู่แผ่นดินยุโรปก็สิ้นสุดลงณตรงนั้นเลย นี่แหละครับถือว่าเป็นเหล่าอัศวินผู้ปกป้องเป็น protector แห่งยุโรป ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลา ความรุ่งโรจน์ของ Winged Hussar ถึงจุดหนึ่งก็ต้องดับไป เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ เข้าสู่ศตวรรษที่ 18 เทคโนโลยีพัฒนาขึ้น ปัญหาเทคโนโลยี disruption ก็เกิดขึ้นกับ Winged Hussar เช่นกันครับ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของปืนคาบศิลา ปืนใหญ่ ปืนไรเฟิลยิงได้ไกลขึ้นแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้แหละครับ คุณจะขี่ม้ามาเร็วขนาดไหน คุณก็ไม่มีทางเร็วกว่าลูกปืนและสุดท้ายก็ถือว่ายุติการโจมตีในแบบของทหารม้า ไม่สามารถทะลวงแนวรับของทหารที่ติดปืนได้ เหมือนกับที่เอาชนะทหารราบเมื่อในอดีตละหอก4 เมตรสู้ปืนไม่ได้แล้วครับ ผนวกกับการล่มสลายของเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย เนื่องด้วยความขัดแย้งภายในก็ตาม เนื่องด้วยการขยายอิทธิพลของมหาอำนาจโดยรอบก็ตาม ทั้งจักรวรรดิรัสเซีย ทั้งออสเตรีย ทั้งปรัสเซีย ที่จะกลายเป็นเยอรมันในต่อไปครับปรัสเซียเนี่ยปัจจัยพวกนี้ครับส่งผลให้เครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียล่มสลายในที่สุด ก็ถือว่าปิดฉาก Winged Hussar ให้หายไปจากสมรภูมิอย่างถาวร แม้ Winged Hussar จะหมดไปในสนามรบปัจจุบันแล้วก็ตาม แต่ตำนานของพวกเขาครับก็ยังคงอยู่ชุดเกราะและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ Winged Hussar ได้ใช้ ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศโปแลนด์ ถือว่าเป็นความภูมิใจถือว่าเป็นมรดกของชาติเขาเลย ชื่อ Winged Hussar ยังถูกใช้เป็นชื่อของหน่วยรบพิเศษของโปแลนด์ แน่นอนครับ Ultimate Weapon ในศตวรรษที่ 16 400 ปีที่แล้ว นั่นคือทัพม้า Winged Hussar Ultimate Weapon สุดยอดอาวุธในปี 2025 ก็คือหน่วยรบพิเศษ โปแลนด์ก็ยังคงเป็น Winged Hussar อยู่ ไม่เพียงแต่ชื่อของหน่วยรบพิเศษคำว่า Winged Hussar ประเทศโปแลนด์ยังใช้กับรุ่นของเครื่องบินรบด้วย ถือว่าชื่อของ Winged Hussar ยังโลดแล่นและมีชีวิตอยู่มาจวบจนทุกวันนี้ตำนานคือตำนานครับตำนานไม่มีวันตาย และในวัฒนธรรมร่วมสมัยของโปแลนด์ Winged Hussar ยังอยู่ใน วรรณกรรมประเภทต่างๆ อยู่ในภาพยนตร์ อยู่ในการละคร อยู่ในงานเขียนหรือว่าอยู่ในเพลงด้วยซ้ำไป ถือว่าเป็นเกียรติประวัติเป็นความภูมิใจแห่งชาติเลย และเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับ เรื่องราวของ Winged Hussar สอนให้เราเห็นว่าความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว และความสามารถในการปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ คือปัจจัยสำคัญในการเอาชนะครับ ในยุคทองของพวกเขา Winged Hussar หลายครั้งมากๆครับที่เขาต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังที่เหนือกว่า มีขนาดใหญ่โตกว่า มีจำนวนกองทหารที่มากกว่า แต่พวกเขาก็แสดงเห็นแล้วครับว่ากลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม และก็จิตวิญญาณนักรบที่เข้มแข็ง ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยว เอาชนะได้ครับ และในทางกลับกัน ความล้มเหลวต่อการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีทำให้ทหารม้าหนักสวมเกราะติดปีกของโปแลนด์ Winged Hussar ต้องสูญเสียบทบาทในสมรภูมิไปตลอดกาลตำนานของ Winged Hussar ครับเป็นมากกว่าเรื่องราวของนักรบที่จะเลือนหายไปพร้อมกับกาลเวลา พวกเขาครับคือเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แม้แต่กองทหารม้าที่ดีที่สุดก็ยังล้มได้ หากไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แต่หากพวกเรากล้าที่จะเรียนรู้และปรับตัว เราจะสร้างตำนานบทใหม่ได้เสมอ และนี่คือเนื้อหาของเรารายการ APE Talk Stay Alert Protect Empower หากชอบเนื้อหาแบบนี้กรุณาเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางผม Art APE Knight ได้ขับเคลื่อนรายการ APE Talk ต่อไป เจอกัน EP หน้าครับทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกัน Make the world a safer place. บ๊ายบาย.